ศูนย์โรคจากการทำงานของเรานะครับก็ได้มีการพัฒนานะครับระบบนะครับในการประเมินนะครับความพร้อมในการกลับเข้าทำงานนะครับของคนที่ทำงานนะครับหลังจากที่เจ็บป่วยหรือบาดเจ็บนะครับโดยที่เราเนี่ยก็ได้มีเครื่องมือนะครับที่ทันสมัยนะครับที่เราเรียกว่า Functional Capacity Evaluation นะครับหรือว่า เอฟ ซี อี นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถประเมินนะครับความสามารถของร่างกายนะครับได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็แม่นยำ
ศูนย์โรคจากการทำงานได้ร่วมกันกับห้องตรวจโรคประกันสังคมในการพัฒนาระบบสุขภาพคนทำงานที่เป็นโรคเรื้อรังให้ครบวงจร โดยมีการจัดตั้งคลินิกสุขภาพดีวัยทำงาน เพื่อให้คนทำงานสามารถควบคุมโรคได้ สามารถทำงานให้เหมาะสมกับภาวะสุขภาพ ส่งเสริมให้คนทำงานมีสุขภาพดี มีความสุขในการทำงาน ทำให้เกิดคุณภาพ และทำให้เพิ่มผลผลิตของสถานประกอบการค่ะ